ก็ กลับมาสู่ part ที่สองเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครจะกะหรือพลังชีวิตเป็นตัวเงี้ยผมจะกะโหลดลดหวกเลย เอาเข้ามาที่นี่มัน อืมตรงนี้โอเค เอาตรงนี้ก็เต็มได้ทุกอย่างก็เต็มได้ครับ เข้าตรงนี้ arena ตรงนี้เวลเก้านะที่สามารถเข้าได้ เข้าสู่ arena กันเลยอ่ะ จำนวนคนที่ต้องฆ่าไปครับ ฆ่าพวกคนที่เงี้ย สูงๆไปเยอะแล้วอ่ะ เป็นไง กำลังสาธิตกันให้ดูเห็นชัดๆกันไปเลยดีกว่า ก็มีแต่โผมีตอนนี้มีแต่พวกเวลสูงๆให้เก็บทั้งนั้นเลย ไปเจอกันหน่อยละ ต่อเลย เราโตะอีก อืม เริ่ม ก็เกมนี้จ้าเกมแนวง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก อืม พากันแล้ว โอ้จะใช้ skill นะ skill ลม มันก็ใช้เหมือนกันนะ พลังชีวิตก็สูสีกันนิดนึง อืม โอ้ยไม่เริ่มไม่สูสีแล้วมันเวลสามยี่สิบเก้าแล้วเพิ่งยี่สิบสี่เอง อืม พันปักษา อืม โอ้ยอันนี้ถ้าดวงนี้ดวงผมจะขึ้นนะครับเนี่ย โอ้ย skill อาวุธลับนี่หว่า อืมอาวุธลับเราก็ไม่กลัว อืมเรามีนี่อยู่ นี่เสริมมาไปอีก ต้องถ่ายไกลๆแบบนี้ง่ายกว่า เรียบร้อย บึบพลังช้างสารนะเมื่อกี้ skill พลังช้างสาร ไม่ได้ skill ลมเหมือนกันเนี่ย อืม ไม่ ไม่ไม่โอ้โห ตายครับการนี้ผมตายแน่มันรู้สูงกว่าผมชนะไม่ได้ เออ อืมอยู่ปัด ปัดกลับ อืม เรียบร้อยครับแล้วผมก็แพ้ไป นะครับก็ อารีนาก็จบแค่นี้พอแล้วก็ ดู world map กันเลย เข้าที่ world map ก็นี่เข้าที่ demon ตรงนี้เลย คลิกเข้าที่นี่ คือมันปีศาจเข้าตรงนี้มา เข้าไปนี่เลยมีสองอัน ปึ๊บตรงนี้เลย เข้าสู่เวลหกกันเลยดีกว่า ลัดทางลัดทางลัด แค่ต้องจ่าย stone เพิ่มเยอะเป็นพิเศษ ครับก็เนี่ย อัดพวกฮอลโล แล้วแบบกากๆกัน เออ จากอู้กระสุนคงจักร เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครบ่นก็ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครบ่นไม่ต้องสนใจนั้นเสียงยาผมเอง ก็ก็เล่นไปเรื่อยๆตายก็จบครับไม่อะไรมากครับ ไม่มีอะไรมากไง แล้วก็จะชนะตัวนี้ก็ขอคัดรายการครับ channel ผมอยู่ได้ไม่นานขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับหรือบางครั้ง คุณก็กดไลค์บ้างก็ได้ครับ คลิปผมโดน dislike เยอะมากเลยอะนะขอร้องอะ ไม่เป็นหนึ่งไม่แน่เดี๋ยวผมจะพากไอ้ บางที channel ผมอาจจะมีพากพากพากเกมก็ได้ครับ พากเกมแบบพากพากกวนๆแบบเกมต่างๆครับ ไม่แน่ครับผมอาจจะทำก็ได้ครับก็ คัดรายการแค่นี้ก่อนครับ